ชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
พ่อเมืองปากน้ำประธานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมวันมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการ ระหว่างวันที่ 11-13 มีนาคม 2565 ที่บริเวณหน้าร้าน B2S ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมวันมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการประจำปี 2565 โดยมีนายมนตรีเรืองพันธ์เกษตรจังหวัดสมุทรปราการนางสาวมนัสยาตั้งเลิศธนาทรัพย์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิและตัวแทนเกษตรกรกลุ่มผลิตมะม่วงสมุทรปราการร่วมกันแถลงข่าวพร้อมกล่าวเชิญชวนเที่ยวชมงานและเลือกซื้อผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 มีนาคม 2565 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิโดยมีหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังช่วยเผยแพร่และประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรชาวสวนมะม่วงโดยการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในรูปแบบแปลงใหญ่เพื่อกระตุ้นและปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์มะม่วงน้ำดอกไม้ให้คงอยู่คู่จังหวัดสมุทรปราการส่งเสริมให้มีการฟื้นฟูบำรุงรักษาสวนมะม่วงให้ถูกต้องตามหลักวิชาการพัฒนาการผลิตให้มีคุณภาพที่ดีและเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการสร้างแบรนด์มะม่วงน้ำดอกไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการการจัดงานมหกรรมวันมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการจะช่วยกระตุ้นการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูบำรุงรักษาสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการพัฒนาการผลิตให้มีคุณภาพเพื่อการค้าตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์มะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคและประชาชนทั่วไปยังเป็นการช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและสนับสนุนผู้บริโภคได้มีโอกาสเลือกซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงจากเกษตรกรชาวสวนมะม่วงและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้แปรรูปผลผลิตมะม่วงของจังหวัดสมุทรปราการโดยตรงซึ่งงานนี้มีเกษตรกรชาวสวนมะม่วงและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจัดเตรียมผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงได้แก่ผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการและมะม่วงพันธุ์อื่นๆของจังหวัดสมุทรปราการและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงของจังหวัดสมุทรปราการเช่นมะม่วงน้ำปลาหวานข้าวเหนียวมะม่วงไอศครีมมะม่วงมะม่วงกวนมะม่วงแช่อิ่มและอื่นๆรวม
ตัวแทนเกษตรกรนะคะที่อำเภอบางพลีค่ะ และก็ กลุ่มส่วนราชการนะคะทุกหน่วยงานนะคะแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกภาคส่วนนะ
35 ร้านค้า โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการแบบมีชีวิต นิทรรศการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ และสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม การสาธิตการเพิ่มมูลค่าผลผลิตมะม่วง ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จัดบูธคลินิกเกษตรให้คำปรึกษาแนะนำและความรู้ที่จำเป็นในการปลูกบำรุงรักษาสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ ให้มีคุณภาพปลอดภัยและได้มาตรฐาน การประกวดผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงจำนวน 10 ประเภท เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาการผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพต่อไป
ครั้งนี้เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับผมขออนุญาต พอไหมท่านนายอำเภอเมืองสมุทรปราการช่างชวลิตส่งเสียงปรบมือหน่อยครับนี่คือความร่วมไม้ร่วมมือกันของกิจกรรมดีๆผม เสร็จเรียบร้อยเต้นเฮ้ ทุกคนครับกล้องไหนชูมือนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับและพี่ๆสื่อมวลชนท่านใดนะครับต้องการสัมภาษณ์ ได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด